The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ทุกวันศุกร์กับรายการ The Practical Life กับผม ดร.พีรพีรัตน์ธัญวัฒน์พรกุลนะครับ ก็เราก็จะมาเจอกันทุกวันศุกร์บ่ายสองโมงครึ่งโดยประมาณนะฮะ
มาพูดถึงเรื่อง เจ็ด คำแนะนำ สำหรับหัวหน้ามือใหม่ มีอะไรบ้างนะครับ วันที่เราเป็นหัวหน้าแล้ว หรือเรากำลังเป็นหัวหน้าอยู่ ผมว่า เจ็ด คำแนะนำนี้ยังไงก็เป็นเรื่องจริง ยังไงก็ใช้ได้เสมอนะครับ ข้อที่หนึ่ง ในวันที่เราเป็นหัวหน้า เราไม่สามารถทำให้ทุกคน พอใจ กับทุกๆการตัดสินใจของเราได้ เวลาเราพูดถึง เอ่อ เรื่องของการทำให้ทุกคนพอใจเนี่ย ผมเชื่อว่าหัวหน้าทุกคนนะ อยากให้ทุกคนเห็นด้วยพอใจ กับการตัดสินใจของเรา หรือทางเลือกที่เราเลือกอยู่แล้วแหละ แต่ข้อเท็จจริงคือมันไม่มีทางเป็นไปได้ครับ ไม่มีทางเป็นไปได้แน่นอน เพราะเราไม่สามารถ ทำให้ทุกคนพอใจได้ทุกเรื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับ องค์กรเนี่ยมันขับเคลื่อนไปเนี่ย ด้วยสิ่งที่จำเป็นต้องทำ และสิ่งที่ควรทำ องค์กรไม่ได้เหมือน เอ่อหน่วยงานที่ จะต้องมา ทำให้ทุกคนพอใจ แล้วมันถึงจะไปข้างหน้าได้ ซึ่งจริงๆแล้วมันมันคนเราวัตถุประสงค์กันนะครับ แต่ถ้าเลือกได้ก็ขอให้คนส่วนมากก็แล้วกัน เข้าใจ พอใจ เห็นใจ แล้วก็เดินหน้าไปด้วยกัน หลักการเหมือนเดิมครับ กฎพาเรโต้ครับ แปดสิบ ยี่สิบ นะฮะ ถ้ามองในมุมของ เอ่อตัวผู้นำเองนะครับ ว่าเราเป็นหัวหน้า สื่อสารทำความเข้าใจอธิบายปิดปิดประเด็นที่เขามีข้อสงสัย ทำดีที่สุดแล้วในส่วนของการ การให้ข้อมูลนะครับ แล้วก็ถ้ามีเพียงสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพอไปต่อได้ ก็ถือว่าเยี่ยมแล้ว ส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะยังไม่เข้าใจณเวลานั้น ทันทีทันใด นะครับ หรืออาจจะมีทัศนคติหรือมีอคติส่วนตัวกับเราก็ได้ อันนั้นก็ต้องละไว้ในฐานที่ต้องทำใจเช่นเดียวกัน นี่คือประเด็นที่หนึ่ง นะฮะ ประเด็นที่สอง เราเป็นหัวหน้า เราเป็นลูกน้องนะ เราสั่งการลูกน้องอย่างไร มันก็เป็นความท้าทายที่ลูกน้องอาจจะไม่ได้ทำตามอย่างที่เราสั่งไป ทุกอย่าง พูดง่ายๆก็คือ ลูกน้องก็ไม่ได้สามารถ ทำได้ดั่งใจ อย่างที่เราอยากได้ ในทุกๆเรื่อง ให้เห็นภาพมากขึ้นก็คือ มาตรฐานของเราอะนะครับ ก็คือเรื่องนึง มาตรฐานของลูกน้องก็อีกเรื่องนึง เราอยากให้เขาทำอะไร อยากสั่งการให้เขาทำแบบไหน มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้ผลลัพธ์ในแบบที่เราต้องการ เพราะทุกคนก็มีแกลบเสมอครับ ตัวเราเองก็อาจจะทำอย่างที่หัวหน้าเราต้องการไม่ได้เหมือนกัน คือทำได้แต่อาจจะทำได้ไม่สุด ลูกน้องก็เช่นกัน ดังนั้นการคาดหวัง อย่าคาดหวัง ว่า ลูกน้องจะเป็นได้อย่างที่เราเป็น หรือจะเป็นได้อย่างที่มาตรฐานเราเป็นนะครับ นี่คือคำแนะนำข้อที่สอง จงคิดเสมอนะครับ นึกถึง คนที่เป็นลูกน้องเราด้วย เขาก็มีแกลบเนาะ เขาก็มีสิ่งที่เขา เอ่อ ความสามารถ ก็ต้องดูด้วยเขามีเท่านั้น ถ้าเราให้ ต้องให้ทำเบอร์ได้เบอร์นั้นมันอาจจะเป็นไปได้ยากก็ได้ นะครับ ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนิดนึงนะฮะ มันถึงจะได้ทำงานกันได้อย่างสบายใจนะครับ ข้อที่สามนะครับ ประเด็นที่สามที่อยากจะแนะนำ หัวหน้ามือใหม่นะครับ ก็คือ อย่าคิดว่าการเป็นหัวหน้า แล้ว เราจะมีอำนาจ ซึ่งเราก็มีในตำแหน่ง แล้วจะสามารถใช้อำนาจนั้น ได้ ในทุกๆเรื่อง พูดง่ายๆก็คือว่า อย่าคิดว่าเป็นนาย อย่าคิดว่าเป็นหัวหน้าแล้วจะใช้อำนาจ บาดใหญ่ ได้ และถือว่านี่เป็นเรื่องถูกต้อง อันนี้ก็เป็นความคิดที่ผิดนะครับ หัวหน้าเนี่ยเขาอำนาจที่เขาให้มาเนี่ยก็ต้องเลือกแล้วก็ต้องรู้จักใช้ อย่าง รับผิดแล้วก็รับชอบด้วย เพราะว่าบางทีการใช้อำนาจแบบไม่ได้คิดถึงผลลัพธ์ที่ตามมา ก็อาจจะใช้อำนาจในทางที่ผิด หรือมีแนวโน้มที่จะใช้อำนาจในทางที่ผิด เอาเปรียบข่มเหงลูกน้องได้ คนนี้ก็แปลกนะ ตอนตอนเป็นลูกน้องนะ ก็ดีดีนะนิสัยก็ดีนะ คุยกันรู้เรื่อง พอวันที่ขึ้นมาเป็นหัวหน้าปั๊บไอ้คุยไม่ค่อยรู้เรื่องเว้ยเฮ้ยแล้วก็ เอ่อมีพฤติกรรมเจ้ายศเจ้าอย่าง ซึ่งเมื่อก่อนตอนเป็นเพื่อนกันตอนเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องก็ไม่ได้เป็นปัญหาเลยเรื่องพวกนี้ คุยกันก็ง่ายๆ พอเริ่มเป็นหัวหน้าปุ๊บเหมือนกับว่า เอ่อ ตำแหน่งเนี่ยมันทำให้เขาเปลี่ยนไปนะครับ ตำแหน่งเนี่ยทำให้เขาหลงไหลในอำนาจ คืออำนาจบางทีมันเหมือนดาบสองคมนะครับ มันเหมือนยาเสพติดด้วย พอใช้ในทางที่ผิดได้สักครั้งสองครั้งแล้วรู้สึกดี พอใช้ไปครั้งสองครั้งแล้วรู้สึกว่า ได้ประโยชน์ด้วยการเอาประโยชน์จากคนอื่นเนี่ย มันมันใช้ไปเรื่อยๆนะ เราก็เห็นมากมายในบ้านเมืองเรานะ คนที่มีอำนาจเนี่ยมันก็ แรกๆก็ดีหลังๆก็เป็นอย่างนี้นะครับ ในที่ทำงานก็เยอะเหมือนกันนะครับ ก็ต้องระมัดระวังครับ อำนาจ เหมือนดาบสองคม ใช้ผิดมันก็บาดบาดมือเราได้นะฮะ แล้วตรงนี้แหละมันก็จะเป็นปัญหาตามมาว่าวันนี้คุณข่มเหงลูกน้องได้ แต่เดี๋ยวนี้คุณหารู้ไหม ลูกน้อง เขาก็มี ทางเลือกนะ เขาอาจจะซัดคุณกลับ ด้วย ทางที่ถูกต้องก็ได้ทีนี้ก็ก็มีหลายที่นะครับที่ลูกน้องเนี่ยเริ่มกล้าที่จะร้องเรียน เริ่มกล้าที่จะฟ้องร้อง เริ่มกล้า ที่จะหาเรื่องกับก็คือกล้าที่จะสู้อ่ะไม่ได้หาเรื่องเจ้านายก็คือคุณมาหาเรื่องเขาก่อนอ่ะเขาก็สู้ดิใช่ไหมครับนี่มันก็ไม่คุ้มเหมือนกันนะอย่าทำ จนให้คนเนี่ยไม่มีพื้นที่เหลือที่จะมีที่ยืนนะครับในที่ทำงานนะครับหรือว่า ให้ทรีตเขาอ่ะก็เหมือนเป็นคนเหมือนเป็นเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งดีกว่า ถึงแม้เราจะเป็นหัวหน้าก็ตามอำนาจใช้เพื่อ ช่วยเหลือลูกน้องให้ทำงานง่ายขึ้น ให้ทำงานดีขึ้นให้ทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น อำนาจมีไว้ใช้จัดการลูกน้องที่ไม่ได้เรื่อง แต่ใช้ส่งเสริมลูกน้องที่ได้เรื่อง ไม่ใช่มีอำนาจใช้เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ส่วนตัวนะครับ คำแนะนำข้อที่สี่ในการเป็นหัวหน้ามือใหม่ หัวหน้ามือใหม่มีแนวโน้มที่จะหูเบาง่ายมาก นะครับเพราะ ข้อเท็จจริงและความจริงเนี่ย มันเดินทางมาถึงคุณช้ามาก คุณเลยเป็นคนที่มีแนวโน้มเป็นคนหูเบา เชื่อ คนง่ายเกินไป ทำไมเพราะวันที่เราเป็นหัวหน้าเนี่ย เรามีลูกน้อง ลูกน้องหลายคนก็ฉลาดนะครับหรือลูกน้องบางคนก็ฉลาด รู้ เอ่อว่ามันมีช่องว่าง ที่จะทำให้หัวหน้าเนี่ย เอ็นเอียงมาสนับสนุนพวกเขาได้ เขาก็จะเลือกในการคาบข่าว ที่จริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้ เอามาบอกเรา นะครับเราเอง ถ้ามองโดยผิวเผินเราก็อาจจะรู้สึกดีว่าลูกน้องเนี่ยเป็นห่วงเป็นใย นะครับก็เลยเอาเรื่องแบบนี้มาบอกเรา เพราะเราอาจจะ ใจง่ายหรือเปล่าไม่รู้ หรืออาจจะมองว่าเพราะเราเป็นหัวหน้าคนเลยต้องเข้าหาหรือเปล่าก็ไม่รู้ ขาดการคัดกรองขาดการหาข้อเท็จจริง มาเปรียบเทียบหรือมาหักล้างสิ่งที่ได้ยินมา ก็เลยกลายเป็นว่า เสร็จ เสร็จสายเลียทันทีนะครับ กลุ่มสายเลียก็ทำงานด้วยวิธีนี้แหละครับก็เอา เอาความเท็จมาปั่น ให้กลายเป็นความจริงสำหรับหัวหน้า หัวหน้าก็ตกเป็นเหยื่อตกเป็นเหยื่อด้วยความที่สมยอม นะครับตัดสินใจอะไรบนพื้นฐานที่ข้อมูลที่ผิดเพี้ยนก็อาจจะทำให้ใช้อำนาจในทางที่ผิดก็เลยทำให้ สิ่งที่ตามมาก็คือเอ่อทำร้ายคนดีๆไปในองค์กรนะครับแล้วก็ช่วยเหลือกลุ่มคนที่ไม่ได้เรื่องไป ก็ลูกน้องส่วนมากก็เลยมองว่าหัวหน้าเป็นคนเลือกปฏิบัติได้เช่นเดียวกันเกณฑ์ในการคัดเลือกข้อมูล เข้ามาสู่กระบวนการตัดสินใจของหัวหน้า มือใหม่นะ ฟังอะไรมาอย่าเชื่อให้เอาหนึ่งร้อยหารไว้ก่อน เพราะว่ามันเป็นการฟังมาด้านเดียว ถ้าอยากจะตัดสินใจโดยใช้ข้อมูลตัวนี้ก็ต้องฟังความหลายหลายด้านก่อนจะตัดสินใจนะครับ ประเด็นที่ห้านะครับประเด็นที่ห้าเงิน ตำแหน่ง ไม่ใช่แรงจูงใจที่ดีที่สุดสำหรับลูกน้อง นะฮะ หลายคนนะครับที่เป็นหัวหน้ามักเข้าใจผิด ว่าต้องตบด้วยเงิน บูสต์ด้วยเงิน motivate ด้วยเงิน ด้วยตำแหน่งล่อมันเข้าไปนะครับลูกน้องจะได้ต่อสู้จะได้ร่วมฟันฝ่าไปกับเรา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ทุกคน ที่ต้องการตำแหน่งต้องการเงินทองอะไรขนาดนั้น อาจจะเป็นสำหรับบางคนใช่อาจจะ work ลูกน้องนะครับแต่ละคนเขาก็จะมีวิถีชีวิต นะครับแล้วก็มีเป้าหมายที่ไม่เหมือนกันบางคนก็ก็ happy แล้วกับการที่อยู่ตรงนี้นะครับบางคนก็อาจจะอยากได้มากแต่ก็ไม่ได้อยากได้มากในเรื่องของเงินทองอาจจะได้อยากได้เวลาก็ได้อยากจะให้เจ้านายช่วยเหลือแบ่งเบาภาระงานที่ว่าโอ้โหกูแบกมาทั้งปีแล้วเนี่ย มีใครมาช่วยแบกเพิ่มเติมได้บ้างไหมเริ่มจะมีปัญหา work life ไม่ balance แล้วเนี่ยตรงนี้ต่างหากที่บางทีลูกน้องเขาอยากได้ นี่ครับบางทีลูกน้องเก่งๆเนี่ย เราอาจจะตกม้าตายด้วยวิธีนี้ก็ได้เพราะเราคิดว่าเงินคือแรงจูงใจที่ดีที่สุด ตำแหน่งคือแรงจูงใจที่ดีที่สุดซึ่งมันไม่จริง มันต้องไปทำความเข้าใจลูกน้องก่อนว่าแต่ละคนน่ะแรงจูงใจเขาเรื่องอะไร จัด สรร แรงจูงใจ ให้ถูกจุด ก็จะได้สามารถสร้างแรงจูงใจให้กับแต่ละคนได้ เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ต้อง personalize มันจะมาเหมารวมไม่ถูกต้องนะครับ ส่วนประเด็นที่หกนะประเด็นที่หก อ่า ข้อเรื่องคำแนะนำข้อที่หก ที่หัวหน้ามือใหม่ ควรรู้นะครับก็คือ คนเก่ง ที่อยู่กับเราเนี่ยจะอยู่ได้ไม่นาน จำไว้เลยนะครับ ลูกน้องที่เก่งจะรู้จะอยู่กับเราได้ไม่นาน เพราะคนเก่งมันมีที่ไปเสมอ นะครับและคนเก่งก็อยากได้หัวหน้าที่เก่งด้วยเพราะถ้าเกิดคนเก่งแต่หัวหน้าไม่ค่อยได้เรื่องเนี่ยมันก็จะยิ่งไปไวเข้าไปอีกนะฮะดังนั้น จำไว้เลยนะครับถ้าเรามีลูกน้องที่เก่งเนี่ย มันยากมากนะครับไม่ว่าจะหาวิธีไหนก็แล้วแต่ที่จะให้เขาอยู่กับเรานานๆเพราะเขาเป็นคนเก่งอ่ะใครๆก็ต้องอยากได้เขาอ่ะถึงจุดหนึ่ง ถ้าเราเอาเงินฟาดหัวหรือให้ตำแหน่งเนี่ยมันก็คงได้ไม่กี่ครั้ง และการเอาเงินฟาดหัวหรือตำแหน่งให้คนเก่ง ไปเรื่อยๆแบบนี้มันก็อาจจะทำลายทีมสปิริตแล้วก็ทีมเวิร์กของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันถึงจุดหนึ่งก็ต้องทำใจครับว่าวิถีชีวิตของคนเก่งที่เป็นลูกน้องที่เก่งเนี่ย วงจรชีวิตของเขาอ่ะก็จะอยู่กับเราได้ระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นแหละ เดี๋ยวเขาก็จะต้องไปโลดโผนโจนทะยานกับที่ใหม่ นะครับ ดังนั้นขอให้คิดแบบนี้ดีกว่าว่า เขาเขาเป็นคนเก่งอยู่แล้วอ่ะ ขอให้ช่วงเวลาที่เขาอยู่กับเราอ่ะเป็นช่วงเวลาที่ ดีที่สุดแล้วกันทั้งหัวหน้าแล้วก็ทั้งลูกน้องคนนี้นะครับ ทำดีที่สุด ใช้ประโยชน์ ของกันและกัน ให้ได้ผลลัพธ์สูงที่สุดก็พอละ ที่เหลือก็ ต้องขอบคุณแล้วแหละถ้าเขาไปได้ดีกว่าใช่ไหมครับ แต่ถ้าสมมุติมันมีโจทย์ มันมีความต้องการที่ลูกน้องเก่งๆคนนั้น เออเอ่ยปากอยากให้เราช่วยและเราช่วยได้โดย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  ไม่ทำลายหรือไม่ดูเป็นการ เอ่อเลือกปฏิบัติ แบบชัดเจนหรืออวยกันแบบซึ่งซึ่งหน้าให้ลูกน้องคนอื่นเขารู้สึกนะผมว่าก็ก็ทำเหอะ ถ้าคนเก่งอยู่กับเรานานหน่อย หัวหน้าก็เหนื่อยน้อยหน่อยนะครับแต่ ก็ต้องระมัดระวัง ในเรื่องของความยุติธรรม กับ เพื่อนร่วมงานของคนเก่งหรือว่าลูกน้องคนอื่นของเราด้วยนะครับให้แล้วมันต้อง ให้แล้วให้มันดูชัดเจน ให้มันดูเป็นธรรม แล้วก็ให้คนอื่นเห็นว่าคุณก็ทำแบบนี้ได้ผมถือว่าอย่างเงี้ยโอเคนะครับ เรามาถึงคำแนะนำข้อสุดท้ายแล้วแหละนะครับ คำแนะนำข้อสุดท้ายสำหรับผมนะครับ ที่อยากจะบอกหัวหน้ามือใหม่ทุกคนก็คือว่าจริงๆอยากจะรวมไปถึงหัวหน้ามือเก่าด้วย นึกถึงใจเขาใจเราเยอะๆครับ ในวันที่เราเป็นลูกน้อง เราก็ไม่ชอบหัวหน้าเฮงซวยแบบนี้ วันนี้เราเป็นหัวหน้าแล้วก็จงอย่าเฮงซวยแบบนั้น โอเคไหมครับ ก็ง่ายๆอย่างนี้เองครับคำแนะนำ เจ็ดข้อ สำหรับหัวหน้ามือใหม่ หรือหัวหน้ามือเก่า ลองดูนะครับว่าคำแนะนำเหล่านี้ช่วยเราได้หรือเปล่า
วันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ติดตามกันได้ครับกับ The Practical Life เจอกันทุกศุกร์นะครับบ่ายสองโมงครึ่งโดยประมาณวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับมีความสุขมากๆเจอกันสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตันทางวิทยุครอบครัวข่าว เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก